ต้องหวานกันขนาดนี้เหรอ มาฟังผมเนี่ยมันมีเพลงอะไรให้หวานเนี่ย ผมอยากร้อง มีอะไรไหมที่ลืมบอกให้เลยครับผมเพลงแรก
ว้าย
ให้มันเลิกกับวันนั้นแหละฮะ
โอ้
อ๋อไม่ต้องเสียดายครับ ลองดูลองดูมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
hap hap happy มากไหม
happy มากเอา happy มากเลยครับ
เออ
ค่อนข้างครับ
ก็
ไม่เข็ดครับ คนที่น่าจะเข็ดคือฝั่งเขาอาจจะเข็ด เปิดใจไม่เปิดตัวครับผม
เออ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเลยครับ
เมื่อก่อนมีเยอะเหรอ
แปลกจังเลยเหมือนเขาเริ่มกลัวแล้ว
ต้องการไหม ต้องการไหม
ลองดูครับลองมีดูฮะ อันนี้รบกวน
อ้าว
คะ
อ่ะแล้วจักรวาลธามไทล่ะคะ
แล้วจักรวาลธามไทล่ะคะ
แต่ว่า
ไม่มีแฟนจริงเหรอคะเนี่ย
วาเลนไทน์จะวาเลนไทน์แล้วนะ
สัมภาษณ์ทุกแมตช์ทุกรอบ
ดีแล้วครับ อยู่คนเดียวดีกว่าฮะ จ่ายตังค์ให้ตัวเอง
อ่า
มีแฟนก็ดีนะธามไท
รอพี่
อ่า
ไอ้
ต้องกี่คนถึงจะดีพี่
อุ้
โสดหมดเลย
แฟนคลับที่เยอะมันก็ดีกว่าอยู่
ย
อ่าไม่เหงา
แล้วครับพี่ครับใช่
อันนี้คือ
อะไรนะ
ไม่เหงา
ไม่เหงาครับ
ค่ะ
โสดสนิทเลยเหรอตอนเนี้ย
สบายดี ใช่ครับ สบายดีครับผม
คนคุยก็
มีวิธีคลายเหงาไหมคะ
ไอ้นะ
มีวิธีคลายเหงาไหมคะ
พูดได้เหรอฮะ
มันจะถึงขั้นไหนเหรอ
เท่าที่สื่อ
จะได้ขึ้นเลทถูก
กลัวกลัวอ่อนไม่ได้ครับผม มีบ้างครับอยู่กับเพื่อนครับใช่ครับไป
เออ
อ่ากลุ่มเพื่อนที่อยู่ประจำมีใครบ้างคะเพื่อน
กินข้าวกับอะไรกับเพื่อน โอ้โห พูดชื่อมานี่คือลังแตนเลยนะฮะอันนี้
มาค่ะพร้อมฟัง
แก๊งหนวดๆทุกคนนะครับน่าจะรู้จักครับ
ก็คือ
แก๊งเพื่อนที่อยู่ใน MV ใหม่ของผมนะครับ
ไอ
ใช่เออเห็นเพลงใหม่อ่ยู่
ใช
ซึ่งก็โสดบ้างไม่โสดบ้าง
โสดบ้างไม่โสดบ้าง
เขาบอกว่ารวมชาย
เขาบอกว่าไม่โสดบ้างเหรอฮะอันนี้
ไม่รู้เอ่ยไปกัน
เข้าที่คุยบอกโสดหมดนะฮะ
เหรอ
เอ้ย
อันนี้คือเช็
จริงเหรอ
คมาแล้วว่าโสดหมด
กล้าพูดไหม
ก็ใช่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 ครับก็โสด
อ่าสรุปวาเลนไทน์ก็คือทำอะไรเอ่ย
เหงาเหรอคะ
เป็นไทยทำงานครับ อยู่กับวงอยู่กับเพื่อนครับ
ที่ไหน อยู่กับเพื่อน
อ้าวแล้วพอเราทำงานเราต้องเจอคนที่เขามาแบบเป็นคู่แบบ
มากับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เออมันไม่จีบบ้าง
อ๋อถ้าจี๊ดก็ด่าเลยครับตอนนั้น
เนาะ
จริงเหรอ
ต้องหวานกันขนาดนี้เหรอ มาฟังผมเนี่ยมันมีเพลงอะไรให้หวานเนี่ย
อ่า
เรามีไหมมีไหมแบบว่าสมมุติถ้าเจอเราอยากร้องเพลงอะไรให้
อันนี้
ผมอยากร้อง มีอะไรไหมที่ลืมบอกให้เลยครับผมเพลงแรก
ว้าย
ให้มันเลิกกับวันนั้นแหละฮะ
โอ้ย
ไม่แล้วไม่คิดจะมีเพลงรักกับเขาบ้างเหรอชีวิตเราอ่ะ
ฮะ คือมันยังไม่มีอะไรพี่มันก็เลยยังแต่งไม่
เออ
ไม่แต่ตอนเธอมี
ออกอ่ะ
อันนี้กับ
ความรักเธอ
พี่ลองคิดดูสภาพผมร้องเพลงรัก ใครจะเชื่อผมในสภาพแบบเนี้ย
เอ้ามันต้องมี
เอาก็ได้
หรอ
มีเยอะแยะเออ
เธอก็มีก็มี ลองดูลองดู
ตอนเธอมีความรักเธอก็ดูเป็นคนข้างรักไง
เออ
หรอ
เออ
ดูมันคลั่งเฉยๆมากกว่าฮะไม่น่าคลั่งรัก
อ๋อ
แล้วกะ
<laughs> บ้าคลั่ง
นี่กะว่าจะโสดไปอีกนานไหมคะ
เรื่อยๆเลยครับใน happy อยู่
happy กับชีวิตโสดอยู่
ใช่ใช่ใช่
สาวๆเสียดายอะสิ
เขามาแบบ
ไอ้นะ
สาวๆเสียดายอะเสียดายความโสด
อ๋อไม่ต้องเสียดายครับ ลองดูลองดูมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
happy มากไหมกับชีวิตโสด
อะไรนะครับ
happy มากไหม happy มากไหม
happy มากเอา happy มากเลยครับ <laughs> ค่อนข้างครับ
เออ ค่อนข้างเยอะด้วย
<laughs> ความ happy เราค่อนข้างเยอะเพราะเราอยู่คนเดียวเรารักตัวเองครับผม
อ้าวแล้วมีคนเข้ามาไหมคะ
ตอนนี้ช่องปิวหมดแล้ว
ไอ้นะ
ช่องปิวหมดแล้วไลฟ์สด
นี่คือมีอยู่เรื่องเดียวเลยนะเนี่ยตั้งแต่พูดมาเนี่ยสาระนี่คือ แน่น
แต่ก็ไม่ได้เข็ดใช่ไหมที่ยังไม่มีแฟนเพราะไม่เกี่ยวกับเข็ดกับความรักอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อ ไม่เข็ดครับ คนที่น่าจะเข็ดคือฝั่งเขาอาจจะเข็ด
อ๋อ
ฝั่งผมไม่น่าเข็ด
โอ้ยธามไท
แต่มีคนอยากท้าทายระบบเรา
มีคนเข้า
ไอ้นะฮะ
เอออยากท้าทายระบบ
มาเยอะไหมคะ
เออ
มีครับลองได้ครับ
เอ้ย
มันจะ
แต่เธอไม่เปิดไง
เปิดใจไม่เปิดตัวครับผม
เออ
เอาล่ะ digital footprint
เพ
เพลงใหม่เหรอ
ลงผม เพลงที่จะร้องเมื่อต่อไปนี้ครับ
อะไรนะ
อ๋อ
แสดงว่า
อะไรนะ
อะไรนะเปิด
เปิดใจไม่เปิดตัวครับเปิดใจเปิดตัว
แล้วช่วงนี้เปิดใจ
แล้วช่วงนี้เปิดอะไร
อ้าว
เปิดใจครับเปิดใจนี่คือกะให้แบบกะให้ปิวเลย
แสดงว่า สาวๆเข้ามาจีบได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
มีไดเรกมีอะไรมาไหมคะ
อ๋อ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเลยครับ
เมื่อก่อนมีเยอะเหรอคะ
แปลกจังเลยเหมือนเขาเริ่มกลัวแล้ว
ต้องการไหม ต้องการไหม
ลองดูครับลองมีดูฮะอันนี้รบกวน
อ้าวแปลว่าพอช่วงที่มีเข้ามาเราตอบเขาไปยังไงทำไมเขาถึงกลัวกันอะ
น่าจะตอบว่ามี500ให้ยืมไหมครับแรกเลยผมว่าเขาน่าจะก็เลยไปเลย ก็อยากหาคนมีฐานะนิดนึง
เหรอ
เราไม่ได้หามิตรละ
เรามิจฉาชีพ
เออ
อืม
ครับผม
อ่ะ
ก็ให้ทักมาจีบเนาะอย่า
นี่คือสัมภาษณ์ได้เหรอฮะนี่คือ
ได้
อ๋อได้เหรอ
ได้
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 มีอะไรไปลงแล้วเหรอฮะอันนี้
นี่สาระล้วนๆเลยสาระล้วนๆเลยเนี่ยที่
มีแล้วมีแล้ว
อุ้ย
สัมภาษณ์มา
ตายแล้วนี่คือสาระที่มากสุดที่ผมจะให้ได้แล้วครับตอนนี้
ใช่